สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Exclusive Trip นะครับเช่นเคย รอบที่แล้วเราไปพัทยากันมาใช่ไหมครับ รอบนี้เราล่องใต้มาที่จังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็นำพาสมาชิกกว่า สามร้อย ชีวิตของเรานะครับ มาที่ท่าเรือนางแอ่นนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ลำด้วยกันนะครับลำละประมาณ สี่สิบเจ็ด ท่านถึง สามสิบห้า ท่านโดยประมาณ ก็วันนี้เราจะมีล่องเรือไปทั้งหมด สี่ เกาะนะครับ มีเกาะอะไรบ้างครับคุณพี่
เกาะไก่
อ่า
ทะเลแหวก
ทะเลแวก
ถ้ำพระนาง
ถ้ำพระนาง
เกาะปอดะค่ะ
เกาะกอดะนะทั้งหมด สี่ เกาะนะครับ แล้วก็จะมีอาหารเที่ยงบนเรือให้ Exclusive สำหรับสมาชิกของ เจ เอ็น ซี นะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปกินข้าวกันบนเกาะ แล้วก็จะได้เห็นทะเลแหวกนะฮะแล้วก็เห็นวันนี้ท้องอ่าเขาบอกว่ากรมอุตุแจ้งว่าจะมีพายุเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะฮะเป็นใจสำหรับสมาชิกของ เจ เอ็น ซี นะฮะได้ข่าวว่ามีสมาชิกของเราไปปักตะไคร้ด้วยนะฮะก็ตอนนี้บรรยากาศนะครับก็สมาชิกกำลังทยอยการลงเรือนะครับเราจะมีเวลาให้ถึงกี่โมงครับคุณพี่
นู่นนะคะประมาณบ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโดยประมาณหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นฝั่งมานะครับแล้วก็กลับไปที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัวนะครับเป็นปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับก็จะมีกินเลี้ยงตอนเย็นนะครับตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับพร้อมกับดนตรีสดที่โรงแรม Blue Hotel Smart กระบี่นะครับจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้หนึ่งวันเต็มก็จะเป็นกิจการอบรมสำหรับ เจ เอ็น ซี Matrix นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นงาน Rally Expo สำหรับพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับก็วันนี้ครับก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับที่เข้ามาร่วมทริปกับเราในวันนี้นะครับเอางี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ สมาชิกอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับที่ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเพิ่งไป มาลดีฟกันมาวันนี้มาเป็นในชุดสีม่วงเลยขออนุญาตยืมตัวนิดนึงนะครับนั่นก็คือ President ธนยาขวัญจิโรจน์นั่นเองเป็นไงบ้างครับพี่ตารอบนี้
โอ้โหนี่ค่ะ
วนเวียนอยู่แต่แก่ทะเล
ใช่ค่ะ รอบแรกไปหลีเป๊ะดำแล้วนะคะ
ครับผมหมายถึงว่าดำน้ำ
ค่ะ ไม่ค่ะตัวดำค่ะ
ตัว
แต่ว่าก็มีความสุขนะคะหลีเป๊ะนะคะ
ครับผม
แต่จ่ายตังเองไม่ work เท่ากับไปมาลดีฟฟรีค่ะ
โอ้โห
และรอบนี้ฟรีต่างหากแล้วทำโปรแล้วก็
ได้ แอบ
downline เป็นแถวเลยค่ะ
อ่าเป็นแถวเลย
เป็นแถวเลยค่ะ นี่คือกระบี่นะคะอ่าวนางค่ะ
ครับผม
คนถ่ายก็ไม่เคยมา คนสัมภาษณ์ก็ไม่เคยมาส่วนเราก็ไม่เคยมา
ครับผม ก็ไม่เคยมา ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็วันนี้ฟ้าเปิดดูดิพี่ตา
ครั้งแรกเหมือนกัน ถูกต้องไหม
โอ้โหพี่ตาไปปักตะไคร้ไว้ใช่ไหม
ปัก ปักตะไคร้มาค่ะว่าดิฉันโสดมา ยี่สิบ ปีค่ะ ปรากฏว่าได้ผลค่ะ
<laughs> เออ
แล้วเจอกันค่ะทริปหน้ามีทริปที่แบบดีๆ
โอเค
มากกว่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห
ด้วยดรสมใจและ เจ ซีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้รอติดตามขอบคุณพี่ตาครับเดี๋ยวเราเจอกับอ่าเจอกับพี่ตาได้อีกทีหนึ่งบนเกาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทีมงานทั้งหมดนะครับก็จะเตรียมพาสมาชิกนะครับไปล่องเกาะทั้งหมดสี่เกาะในวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปตามกันเลยครับ
สุดยอดมากเลยนะคะทริปนี้นะคะเป็นทริปนะคะของบริษัทจอยแอนด์คอยนะคะ
เอาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Exclusive Trip นะครับ by เจ แอนด์ ซี เอ็ม ดี พี JC Matrix นะครับ ซึ่งรอบนี้สาม สองวันหนึ่งคืนนะครับ ซึ่งวันแรกวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราอยู่กันที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ และที่สำคัญนอกจากที่จะมี เอ็ม ดี พี นะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับทางผู้บริหารของบริษัทเรานะครับ นั่นก็คือท่านรองประธานนะครับ ท่านดรกฤตภักดิ์ ขันศิริลาสวัสดีครับคุณกฤต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้ก็วันนี้ไม่รู้ใครปักตะไคร้นะ ปกติก็บอกว่าที่นี่ฝนจะตก
<laughs> ฝนตก ใช่แต่แบบท้องฟ้าวันนี้คือ
ใช่วันนี้ฟ้าสวยมากนะคะ
สว่างมาก
ก็ต้อนรับชาวคณะจอยแอนด์คอยนะคะ
ครับผม
วันนี้มาด้วยกัน
สามร้อยชีวิตอ่าทั้งหมด
สามร้อยชีวิตนะคะ
เจ็ด ลำครับสปีดโบ๊ท
เจ็ดลำนะคะ โอ้เลขสวยนะคะ
ใช่ครับ เลขสวย
ของเรานี่มาลำที่ สิบห้า ใช่ไหม
ลำ <laughs> ใช่ครับ
ลำที่ สิบห้า นะคะ ก็สนุกสนานค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส เพราะว่านานมากเลยนะตั้งแต่ปี
ใช่
สิบเก้า เนาะ ปีนี้สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้อง
นะคะ เราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่เราได้มาพบกัน แล้วก็เอ่อนอกจากเรื่องราวดีๆของจอยแอนด์คอยนะคะซึ่งจะมีในภาคเอ่อพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะมีท่านประธานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณหัดมาบรรยายให้ฟังนะคะ ก็เราบันเทิงกันก่อน
บันเทิงเริงรมย์กันก่อน
เราต้องต้องเรียกว่ากิจกรรมกันก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวความสุขของเรามีมา แล้วพรุ่งนี้จะได้ต้อนรับข้อมูลด
ครับผม
ีๆ
อ่า
ข่าวดีๆ เยอะแยะมากมายนะคะก็เป็นความสิริวันที่จะมอบให้นะคะสำหรับ
ครับผม ครับ
สามร้อย กว่าท่าน ต้องบอกเลยว่าเป็น เอ็ม ดี พีนะ
เป็นเอ็ม ดี พี ใช
อ่าเป็น เอ็ม ดีพี
่
ภาคใต้นะคะ แล้วก็น้อยน้อยครั้งเลยที่เราจะมารวมตัวกันนะคะ
ใช
แต่ค่รั้งนี้ถือว่าเรียกว่ามีความสุขอะเห็นแต่ละคนมาพร้อมเพรียงเป็นหมู่คณะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นทีมนะคะ
ครับ สุดยอด ใช่ ใช่
ก็มีความมั่งคั่งมั่นคง
ครับผม
แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เก็บความสุข
ครับ
นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ เพราะว่าความสุขนี่คือจะนำพาซึ่งคลังสมบัติ
โอ้
อ่าเราจะมีความสุขเอ่อเมื่อมีความสุขแล้วจะมีสมบัติใหญ่ไหลมานะคะ ก็เก็บความสุขให้เต็มที่เพื่อเราจะได้มี เอ่อเรียกว่าเอ่อร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์นะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองไปกับ Joy and Coin ค่ะ
โอ้สุดยอด
มองกล้องมองกล้อง
วิโอครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่เกาะทะเลแหวกนะครับ สวยงามมากเลย เกาะแรกที่เราลงกันนะครับ ยังไปต่ออีกสามเกาะนะครับ ติดตามดีๆนะครับผม
พร้อม สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันหลายเกาะเหลือเกินครับ ที่เราไปกันรอบอ่าสองเกาะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเกาะสุดท้ายใน สี่ เกาะทั้งหมดนะครับ เราอยู่กันที่หาดไร่เลจังหวัดกระบี่นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจฝนไม่ตกเลยครับ วันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่ผ่านโปรโมชั่นนะครับ เอ็ม ดี พี JC Matrix นะครับกับอ่าทริปกระบี่ในครั้งนี้นะครับอ่าขอเชิญป้าติ้วครับ พี่ติ้วอ่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เออต้องเรียกพี่ต้องเรียกพี่ โอ้สุดยอดมากเลยวันนี้
ได้ข่าวว่าป้าติ้วไปเอยพี่ติ้วไปปักตะไคร้ไว้
ใช่ใช่ใช่เพราะจริง ๆ วันเนี้ยเขาบอกว่าอ่าพายุเข้าถึงวันที่ยี่สิบสี่คือยังไงเราไม่มีโอกาสได้มาอยู่แล้ว
พายุเข้า ครับผม
แต่วันนี้โชคดีได้ตะไคร้ไปไปไปแทงลงไป
อ๋อ
เออ มันทำให้ฝนเนี่ยไม่ตก เอออากาศ
แล้วก็หลังจากนี้อันไปอีกสี่เดือน
ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยวันนี้โอ้โหสนุก
ครับผม อืมทะเลสวยมากอืมครับผม
เออ ทะเลสวยมากปลาเยอะนะคะแล้วก็ได้ดำน้ำดำน้ำลงไปด้วยอืมถือว่าจากคนที่ขาวจั๊วเนี่ยจะเป็นดำปีเลยวันนี้
อืม แต่สนุก
นะ
โอเค
สนุกมากสนุกมากประทับใจนะเรียนเชิญค่ะนะคะมีทริปต่อไปตรงไหนเนี่ยคือให้ติดทุกทริปเลยแล้วจะได้เที่ยวกับ
อืม
เจ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวมีปาร์ตี้เราติดตามกัน
โอ้คืนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่ใช่ปาร์ตี้ธรรมดานะสุดยอดปาร์ตี้เลยค่ะอ่า
โอเค ขอบคุณพี่ติ้วครับ โอเค แล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็เดินทางมาไกลเช่นเดียวกันครับ ท่านอยู่ติดกับทะเลเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นทะเลฝั่งอ่าวไทย แต่วันนี้ก็ผ่านคุณสมบัตินะครับ ที่มาท่องเที่ยวทริปที่จังหวัดกระบี่ในวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเชิญพี่จูนหน่อยครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ รอบนี้
เป็นยังไงบ้าง
ได้ไปปักกับเขาไหม
ไม่ได้ปักค่ะ
เอา
<laughs> รู้สึกว่า happy มากนะคะเป็นคนใต้นะคะเป็นคนใต้
อืม ครับ
เป็นคนชุมพร แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่จังหวัดกระบี่นะคะ
อ่า
เมื่อกี้พูดกับสมาชิกว่าต่อให้มีตังค์เยอะแต่ว่าเราคงไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้นะคะ
อืม
เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าพายุหลายวันมากเลยนะ
สิบห้าวันติด
ใช่แต่ว่าวันนี้
แต่วันนี้ โอ้โห
ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยอ่ะ
ครับผม
ดีใจนะ เห็นทุกคนนะมีแต่รอยยิ้มกว่า สามร้อย ชีวิตนะคะกับ
ครับผม
โปรโมชั่น JC Matrix at กระบี่ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำโปรโมชั่นเพื่อที่จะมาเที่ยวสนุกแบบนี้กันค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งสมาชิกนะครับ ที่เดินทางมาจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ฝ้ายทริปรอบนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ฝ้ายนะคะเป็นสมาชิก เจ ซี ของจังหวัดยะลาค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
อืม ครับผม
ทางบริษัท เจ ซี ที่พาพวกเรานะคะมาผ่อนคลายคล้ายๆกับแบบว่าคืออัดอั้นมานานจากโควิด แล้วเราวันนี้พอมาถึงไร่เลรู้สึกแบบว่ามีความสุขมาก
อ่า
ทะเลสวยน้ำใส ผู้คนก็ดี
ครับ
อยากจะบอกว่าคนชีวิตของเรานะคะเราเราก็คือเราจะต้องเลือกว่าเราจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างพี่ฝ้ายอยู่ในงานประจำพี่ฝ้ายมีความมีก็ก็มีความรู้สึกว่า
อืม พี่ฝ้ายเป็นพยาบาลด้วยอ่าครับผม
เป็นพยาบาลค่ะเป็นพยาบาลแต่เรามีความรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตอะค่ะ
อืม
คือการทำอะไรสักอย่างที่คือที่มาที่ เจ ซี เพราะคิดว่าที่นี่ให้ passive income ได้พี่ฝ้ายอยากหยุดทำงานแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระแบบที่เราต้องการนะคะ
อ่า ครับผม ก็ตาม Five Philosophy ก็คือจะมีทั้งการสนับสนุนส่งเสริม
ก็เลยอยู่ที่ ใช่ค่ะ ค่ะ
และแบบนี้คือให้ความสุข แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่ทำธุรกิจจอนคอยเนี่ย โดยที่ได้รับมรดกมาจากคุณแม่ถูกไหมครับ
ครับ
วันนี้ก็พาทีมงานมาผ่านคุณสมบัติรอบนี้ เป็นยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวให้อ่าแนะนำตัวก่อนครับ
ก็สวัสดีครับผมกฤษณะอีกแล้วนะครับ ก็ความรู้สึกวันนี้ก็สนุกนะครับ ได้พาทีมงานแล้วก็คณะ ทุกท่านเลยครับได้มาร่วมกิจกรรมของอ่าบอสนะครับขอ
ครับ
JC Matrix นะครับกระบี่นะครับ ก็สองวันหนึ่งคืน ก็ สนุกมากนะครับ ก็ทริปแรกก็ไปตามหมู่เกาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวมีกิจกรรมอีกนะครับ
โอ้โฮ
ก็อยากให้ทุกคนครับ ทำโปรนะครับ แล้วก็พาทีมงานเข้ามาร่วมกิจกรรมของบริษัทจอยคอยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าและดีที่สุดครับ
อืม
สวัสดีค่ะน้องมาง
เป็นอ่า ถือว่าครั้งแรกไหมครับที่มาโปรแมทริกเป็นยังไงบ้างครับวันแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ เออสนุก
จัดเต็มไปสี่เกาะเลย
ใช่สนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะกับการท่องเที่ยวของ
ครับผม
เจ ซี แล้วก็วันนี้เรามาถึง
อืม
อ่าวพระนางกระบี่ค่ะ
อ่าใช่
ค่ะพี่มาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ครับผม ไปกี่เกาะมาแล้วบ้างวันนี้
สี่เกาะค่ะ
โอ
ประทับ้ใจทั้งหมดเลยค่ะ
นะครับวันนี้มากับ
ก็เป็น downline ค่ะ ชื่อพี่แป๊ะค่ะ
downline นะครับอ่า แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแป๊ะนะครับเป็น
มาจาก มาจากไหนครับ
มาจากสุราษฎร์ธานีครับผม
อ๋อมาจากสุราษฎร์ธานี เป็นยังไงบ้างครับมา
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้มาเที่ยวอย่างนี้นะ เพราะว่าปกติผมก็อยู่ทะเล แต่ว่าก็ไม่ได้เคยมาเที่ยวเกาะอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ
อ๋อ
ก็ขอบคุณ เจ ซี มากนะครับ
ครับผม อยู่อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็น อ่า ผู้นำระดับสูงนะครับ ท่าน President
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
ให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวก่อนนะครับ
อ่าสมศรีแดงเย็นจากอ่าจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ ลุงยุ่นครับ ดาบตำรวจนพรัตน์แดงเย็นนะครับ จากสงขลาครับ
เป็นยังไงบ้าง ปกติแล้วเนี่ยเราไปกันทั่ว น่าจะทั่วสารทิศแล้วแหละแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบพิเศษที่จัดกันหลังโควิดอ่า
ค่ะ ใช่ โอ้เป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะว่าเห็นแค่ตอนลงทะเบียน สามร้อย ท่านนี่ก็ถือว่าอลังการงานสร้างนะคะแล้วพอมาเห็นหน้าหลังโควิด
โอ้โห ครับผม
โอ้โห ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็มาครั้งแรกเลยค่ะอ่าวพระนางตรงนี้น่ะ
อืม อ่า
เหยียบมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับผม อืม โอเค นะ ลุงยุ่นเป็นไงบ้างครับ
ก็สุดยอดมากๆเลยครับ ก็ตื่นเต้นนะครับพอดีพาทีมงานมาก็มารถสองคันรถตู้
อ่า โอ
แล้วก็ประมาณยี่สิบกว่าคน
้ ครับผม
นะครับ ก็มาวันนี้ก็ตื่นเต้นกันทุกคนเลยครับสุดยอดจริงๆ
ครับผมอ่ะฝากไปถึงสมาชิกที่ อ่า ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ว่าทำอย่างไรหรือ JC Matrix เนี่ยดียังไงครับ ทำไมถึงต้องเข้ามา อ่า ศึกษาเรียนรู้ เพราะว่านอกจากที่จะได้เรียนรู้แล้วเนี่ย ก็ยังได้ อ่า ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ
บอกเลยนะคะว่าแค่ทำผ่าน JC Matrix เนี่ยได้หลายอย่าง อย่างแรกได้ท่องเที่ยว
อืม
อย่างที่เที่ยวฟรีด้วยนะคะเอ่อเขาบอกว่าเงินในกระเป๋ายังอยู่ครบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แล้วก็อันที่สองก็คือได้มีความรู้กับท่านดรสมชาย
อืม
พรุ่งนี้ค่ะ
อืม
ส่วนวันนี้พิเศษ พรุ่งนี้พิเศษก็คือเรามีงานแรลลี่ด้วย เพราะฉะนั้นใน JC Matrix เนี่ยได้ครบทั้งความสนุกสนานความรู้ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆนะคะ เห็นกันแต่ทางซูม วันนี้หลายคนตื่นเต้นมากมาเห็นตัวจริง
อืม
เขาก็ตื่นเต้นว่าโอ๊ยตายป้าสมป้าสมเห็นแต่ในซูม โอ้ก็ป้าสมลั่นกันหมดเลยนะคะฝากนะคะว่าทางบ้าน
ครับผม
ง่ายๆค่ะ สนใจนะคะ JC Matrix ถามได้กับผู้นำของท่านหรือว่ากับตัวสมเองนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อมาร่วมทริป Exclusive นะครับ Matrix เอ็ม ดี พี at กระบี่ในวันนี้ สวัสดีพี่เฟิร์สครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง
โหรู้สึกตื่นเต้นมากเลยคุณมังตั้งแต่วันที่เดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
ครับผม อืม
แล้วนะคะ
ฝนตกตั้งแต่กรุงเทพ
ฝนตกตั้งแต่กรุงเทพ
ตอนนั้นใจแบบตุ้มๆต่อมๆ เอ๊ะจะได้ลงเกาะไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอเห็นทีมงานมีพลังตั้งแต่สาขากำเนิดนพคุณของพี่มัสยานะคะแล้วได้มีโอกาสรวมพลังกัน
อ่า อ๋อ ครับผม
แล้วก็ยังความตื่นเต้นมาจนถึงสุราษฎร์ธานี
อ่า
แล้วก็เดินทางมาถึงกระบี่นะคะ
โอ้โห
พอเหยียบแผ่นดินกระบี่เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ทะเลเนี่ยสวยงามมาก แล้วก็ถือว่าเป็นโปรที่คุ้มมากๆสุดยอดมากเลยนะคะ
อืม ผมว่าคุ้มมากรอบนี้
จะบอกเลยว่าเมืองไทยไม่น้อยหน้าต่างชาติเลยนะคะ
จริง อย่างพี่เฟิร์สไป
ไปมันดีฟมานะคะ
มาก็เพิ่งไปมาลดีฟมาเป็นยัง่ไงบ้างครับ
ใช ค่ะ
พอจะสู้ได้ไหมครับสู้ได้แน่นอน
สู้ได้แน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็อยากที่จะบอกเลยว่าคือธุรกิจของ Joy and Coin เป็นธุรกิจมหัศจรรย์ที่เปิดทางให้เปิดโอกาสทางอาชีพให้กับผู้คนไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสทำโปรแบบง่ายๆเลยนะคะ
อืม โอ้โห อยากให้พี่เฟิร์สฝากถึงสมาชิกหรือคนที่กำลังดูรายการเราอยู่ครับ
เลยค่ะ
ว่ายังอาจจะยังไม่เคยทำโปรแมทริกนะทำอย่างไรถึงจะผ่าน
ใช่
แล้วก็มาแล้วดียังไงครับ
ค่ะ โอเคนะคะ เป็นโปรง่ายๆนะคะสำหรับโปร JC Matrix แล้วก็เหมือน
ใช่เดือนนี้มีด้วยนะ อ่า
มีด้วยนะคะ ก็คือมีผลงานแค่เพียงซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแล้วมีรายได้ สามพัน แล้วก็คุณมียอดสั่งซื้อที่ไม่ใช่หยงเหิงนะคะ เป็น พี พี ไอ อีก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้นเองนะคะ
อืม
ทั้งคนใหม่แล้วก็คือรหัสที่ทำโปรนะคะก็มีโอกาสติดทริปดีๆแบบนี้
ครับ โอ้โห
แล้วก็ไม่เลือกนะคะ ว่าจะต้องเป็นผู้นำระดับ เอ็ม ดี พี แล้วนะคะ ถึงแม้ท่านเป็นคนใหม่ก็สามารถที่ทำทริปดีๆแบบนี้ได้นะคะ
อ่ะ อืมโอเคอ่ะ ท้ายสุดฝากกำลังใจให้กับสมาชิกที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ทุกโอกาสนะคะ มันคือเส้นทางของความสำเร็จของผู้คนของทุกคน ถ้าคุณเลือกทำธุรกิจจอยคอยไม่มีคำว่าไม่สำเร็จนะคะ ถ้าลงมือทำอย่างมุ่งมั่น แล้วก็เดินตามระบบของธุรกิจจอยแอนคอยค่ะ สำเร็จแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ติดคุณสมบัติทริปต่อไปกับพวกเราด้วยกันค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่เฟิร์สครับ
เป็นครั้งแรกนะที่เรามาเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์แบบใหม่ก็คือมาร่วม ใช้ชีวิตในการพักผ่อนร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้โปรแกรมเนี้ยหลายคนก็บอกเอ๊ะจัดโปรแกรมมาเพื่ออะไรก็ เราก็จัดโปรแกรมเพื่อให้เกิด การประสานกันเขาเรียกว่า upline downline คุยกันมาเจอก่อน แล้วไอ้เจอกันแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรก็ มีเป้าหมายเหมือนกันก็คือเส้นทางชีวิตที่ไปข้างหน้า
โอเคปรบมือให้กับทุกท่านหน่อย